จัดเต็ม indicator ใช้งานง่ายจบในแอปเดียวครับ ให้คุณใช้กราฟ Tradingview ได้ในราคา 0 บาท Liberator ทำได้ไง มาดูกัน วันนี้ผมจะพามาดูแหละว่าฟีเจอร์ในการใช้งานกราฟสำหรับสายเทรดสายเก็งกำไร แบบคนที่ชอบความร้อนแรงแบบผมเนี่ยนะครับผมเราควรจะใช้ฟีเจอร์ไหนบ้างนะครับ เช่นเดิมนะครับให้เข้ามาที่ Liberator for PC นะสำหรับใครที่ใช้แท็บเล็ตนะครับผมสามารถเข้าตัวนี้เหมือนกันได้นะ แค่คลิกแท็บเล็ตไปแนวนอนนะ คุณได้ฟีเจอร์จัดเต็มเต็มที่เลยนะครับผมกับ Liberator for PC เอาละมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมกราฟที่เราใช้จากของทาง Tradingview นะครับ วิธีการเข้าหน้ากราฟนะครับ ให้เลือกมันที่ในแอปนะครับผมและเลือกคำว่ากราฟนะครับ เราจะได้ทำการเปิด full screen chart นะคือเราเห็นกราฟแบบเต็มหน้าจอแบบจุกๆ เต็มอิ่มเลยนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ผมเซฟไว้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยที่จะเซฟมันมาก่อน เช่นมาแบบนี้ แล้วมาหน้ากราฟโอเคมันอาจจะไม่ได้เซฟไว้วิธีการก็คือให้ตั้งหน้าเทรดไว้พร้อมนะครับผมและเลือกคำว่า load chart ก็จะมาเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมใช้ในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ เอาละทีนี้มาดูกันต่อนะว่าแล้วมันมีดีอะไรล่ะทำไมผมต้องใช้ตัวโปรแกรมกราฟของคุณด้วยนะ เริ่มต้นอย่างนี้ว่า Tradingview เนี่ยขึ้นชื่อของมันคือมีเครื่องมือสนับสนุนการตัดสินใจเยอะครับผม แนวรับแนวต้านการซูมเข้าออกของกราฟเองก็ค่อนข้างง่าย ถ้าใครเคยใช้อยู่แล้วจะ get ภาพเลย อ่ะอย่างผมเนี่ยผมชอบใช้ Fibo นะครับ ถ้าเกิดใช้ที่อื่นเนี่ยจะต้องมานั่งคิดว่าตีถูกตีผิดใช้ Tradingview ไม่ต้องครับ คุณสามารถที่จะไปตั้งค่า Tradingview ตรงนี้นะ แล้วใส่ให้มันมีตัวเลขติดลบ คุณจะเห็นทั้งด้านบนและด้านล่างพร้อมกันไม่มีปัญหานะครับผม แถมว่ามันมีสีสันเยอะด้วยนะทำให้เรามองโซนราคาได้ง่ายขึ้นนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนชอบใช้ Fibo แต่ผมเป็นคนนับ wave ครับ มีเหมือนกัน X A B C D Harmonic Pattern การนับ wave 1 2 3 4 5 ทำได้ที่นี่เหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนที่นับ wave เก่งนะ เพราะฉะนั้นผมอาจจะ mark จุดผิดก็ได้นะครับผม เพราะงั้นถ้าใครอยากรู้วิธีการ mark ที่ถูกต้อง
ก็สามารถเรียนได้บน Liberator Academy เลยครับ
เอาละไปกันต่อนะครับผมสมมติผมอยากที่จะดูว่าความเสี่ยงของผมเทียบกับผลตอบแทนทำยังไง ให้มาตรงนี้นะ อันที่เนี่ยก่อนข้างบนหน้ายิ้มเนี่ย มันจะมีคำว่า long position กับ short position ตัวนี้จะเป็น stat ในการเทรดของเราเลยนะครับผม เช่นผมบอกว่าเออตัวนี้ก็ดูมีความเสี่ยงคุ้มค่าดีอ่ะผมวาดไว้นะครับ ผมมองว่าอ่ะอาจจะมองว่าถ้ามันทะลุจุดนี้ได้ตามแผนผม ผมอาจจะตัดสินใจในการลงทุนมันเพิ่มนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามที่เราคิด เราก็จะปล่อยมันถือไปเลย ถือไปจนกว่าจะถึงที่เดิม ตรงนี้เราก็จะขึ้นเลยเนาะว่า risk reward 2.4 เท่าตรงนี้ เจ๋งปะเจ๋งมากเลยนะ ถ้าไปที่อื่นอ่ะ คุณอาจจะต้องนั่งคีย์ Excel เองต้องมานั่งวัดเองนะครับ ที่นี่จบตรงนี้เลยนะครับผม และสุดท้ายไม่ท้ายสุดนะครับ ของเจ๋งจริงๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ ว่ามี indicator อีกหลายอย่างมากๆนะ รอให้เรามาสำรวจมาค้นพบนะครับ ถ้าใครชอบใช้อะไรนะ สามารถแชร์กับพวกเราได้นะ อยากให้เราคุยเรื่องตัวไหนนะครับ คุยไว้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวจะมีการทำคลิปสั้นมาสอนเพิ่มเติมนะครับ เอาละอย่างตัวนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะครับผมจะมีสิ่งที่เรียกว่า Volume Profile นะครับผม Volume Profile มาลองดูกัน ตัวนี้ Volume Profile เนี่ยผมแอบเปิดไว้แล้วแหละนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ Volume Profile Visible Range นะครับ ตัวนี้มีดียังไง ตัวนี้จะทำให้เราเห็นข้อมูลครับผมว่าต้นทุนของคนส่วนใหญ่ในตลาดอยู่ตรงไหนนะหน้าตาแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าโอ้ยเนี่ยมูลค่าซื้อขายของคนเนี่ยที่มันเยอะๆเนี่ยมันอยู่ในกรอบนี้นะ 1420 นะ จนถึงประมาณ 1360 นะ ทุนเฉลี่ยคนอยู่ประมาณ 1380 ประมาณเนี้ยเฮ้ยคุณพอคุณเห็นข้อมูลเนี้ยที่ปกติต้องไปที่อื่นนะ แต่ที่เนี่ยมีจบในที่นี่ที่เดียวนะครับผมอยู่บนกราฟเหมือนกันด้วย ไม่ต้องมานั่งตะแคงดูว่าต้นทุนคนส่วนใหญ่เป็นแบบไหน หรือถ้าเกิดเป็นหุ้นรายตัวนะครับ เช่นปตทนะครับผม เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าการกระจุกตัวมันอยู่ตรงไหน ต้นทุนเฉลี่ยคนในตลาดอยู่เท่าไหร่ มันทำให้เราวางแผนในการลงทุน วางแผน timing ในการลงทุน ดูความได้เปรียบเสียเปรียบได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะ และนี่คือฟีเจอร์แค่บางส่วนของ Tradingview นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเจ๋งยังไงนะ ใช้ด้านล่างได้เลยนะครับ เราจะมีลิงก์พาไปสู่ Liberator for PC นะครับผม เข้าตรงนี้ไปลองเล่นกันดูนะ แล้วจะได้เห็นว่าของดีราคา0 บาทมีอยู่จริงนะครับ สวัสดีครับ